คลิปนี้นะครับเราจะมาบอก 12 เทคนิคการเล่นซาต้าของอดีตเม็ดส้ม ไปพบกับเขากันครับ คุณเดอะเป็ดอดีตซาต้าเม็ดส้มครับ สวัสดีครับ ผมเดอะเป็ดครับ
ร้ายกาจ
โอเคครับ เราไปเริ่มกันเลย เทคนิคที่ 1 การใช้ skill ถ้าคุณต้องการ poke ศัตรูให้เริ่มที่ 1 2 แล้วค่อยตี เพราะว่าระยะไกลออกไวและก็ damage แรงครับ แต่ถ้าคุณต้องการที่จะบินเนี่ยให้เริ่มที่ 2 1 จะเซตลมได้ง่ายกว่าปึ๊บเซตลมปึ๊บบินอีกรอบโอ้ยเดี๋ยวมันตายก่อนแต่ว่าได้อยู่ บินไป
สวย
2 ตัว
เนี่ย
ปรับไว้ปรับไว้อุ้ยเชี่ยแรงจัดบินต่อไม่ต่ออุ้ยแรงชิบหาย
ต่อบินต่อ
เทคนิคที่ 2 ถ้าเครื่องตกต้องทำยังไง หลังจากที่เราบินไปแล้ว หรือว่าเราเครื่องตกบินไม่ขึ้นเนี่ย และเราไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเนี่ย ให้หา poke ศัตรูไปเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะได้ลด cooldown ulti ในช่วงต้นเกม เพราะในช่วงต้นเกมเนี่ย ulti ค่อนข้างนานมากๆ กับฮีโร่เนี่ยได้ 2 วิเลย ส่วนกับ creep อะได้ 1 วิ และ skill poke ของซาต้าเนี่ยก็ไม่ได้เบาเลยครับ ค่อนข้างแรงเหมือนกัน เทคนิคที่ 3 damage ที่มาจากการบินน้อยกว่าที่คิด ข้อนี้เพื่อนๆอาจจะแย้งผมว่าซาต้าบินแรงไม่ใช่หรอ จริงๆแล้วซาต้าเนี่ยบินไม่แรงนะครับ จะสังเกตได้ว่า ulti ที่ปล่อยขนนกลงมาเนี่ยไม่ได้แรงมากมายขนาดนั้น ใครที่คิดว่าบินมาไกลๆแล้วหวังจะฆ่าได้เนี่ยอาจจะคิดผิด damage ซาต้ามาจากหลายส่วนครับ ทั้งการระเบิด passive ทั้งการชน เป็นไปได้พยายามสร้างความเสียหายให้ได้มากที่สุด เพราะว่าการทำ damage คือจุดเด่นของซาต้า เทคนิคที่ 4 ระหว่างการบินถ้ารู้ตัวว่าเครื่องจะตก หรือบินไม่ตายให้ออกมาทันที เพราะซาต้าตอนขึ้นเป็นหงส์ตอนลงเป็นหมา เทคนิคที่ 5 รองเท้ากันซีซีจำเป็นมาก ถ้าไม่มีรองเท้ากันซีซีเนี่ยโอกาสเครื่องตกเยอะมากเลยครับ แต่ถ้าคนช่ำชองจริงๆ ต้นเกมอาจจะออกเป็นรองเท้าลด cooldown หรือรองเท้าเจาะเวท แต่ว่าท้ายเกมก็ควรเปลี่ยนเป็นกันซีซีอยู่ดี มันไม่มีกันซีซีแม่งโดนนู่นโดนนี่เต็มๆเลย เทคนิคที่ 6 ulti เป็นได้มากกว่าแค่การบิน คุณสามารถใช้ ulti dash หนี dash หลบ หรือย่นระยะการเดินทางได้ หรือใช้ dash ข้ามหินก็ได้ เพราะถ้าซาต้า dash ไม่โดนอะไรเลย จะ cooldown น้อยมาก ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำเติมโค้ดเกม ปลอดภัยไว้ใจได้ ด้วยบริการที่เปิดมานานกว่า 4 ปี เครดิตดี ไม่หนี ไม่บิดสำหรับ RoV แค่เติมผ่าน Open ID สะดวกจ่ายเบา เข้าไว ง่ายกว่าเติมเอง นอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆอีกเพียบ คิดอยากจะเติมเกม คิดถึงเติมโค้ดเกม ติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage และ LINE ตามช่องทางด้านล่างนี้เลย เทคนิคที่ 7 ซาต้าควรมีลด cooldown 30% ขึ้นไป และควรออกไวๆด้วยนะ เพื่อเสริมจุดเด่นที่ซาต้า skill มีลด cooldown อยู่แล้ว และถ้าจะบินสู่ cooldown เนี่ย ต้องมีลด cooldown 30% บวกพลังแฝงลด skill ulti อีก 10% ตอนเวล 12 ถึงจะบินได้นะ เทคนิคที่ 8 ศูนย์ cooldown มีอยู่จริง ในเกมจริง ผมคิดว่าเพื่อนๆที่ชอบเล่นซาต้า การบินศูนย์ cooldown ได้ มันคือความเท่ที่สุดอยู่แล้ว
จับแล้ว
สวยมาก เส้นศูนย์ cooldown มีอยู่จริง
ตายแล้วกูตายไปแล้วกูตายไปแล้ว
มีอยู่จริง โอ้ย มันไม่ศูนย์ว่ะ มันตายก่อน แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การบินศูนย์ cooldown ครับ ปัญหาที่แท้จริงคือมันเอาไปใช้จริงไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นทุกครั้งที่มีโอกาสบินศูนย์ cooldown ก็ควรทำครับ ถึงแม้ว่าเราจะบินไม่ติดศูนย์ cooldown แต่อย่างน้อยก็ทำให้เราลด cooldown ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อที่เราจะได้บินอีกครั้งใน fight เพราะถ้าซาต้าบินได้2รอบใน fight เนี่ยโอกาสชนะสูงมากเลยครับ ศูนย์ cooldown มีอยู่จริงครับ
รอรอรอ
เทคนิคที่ 9 ถ้าศัตรูตายก่อนที่เราจะบิน เช่นแบบเพื่อนฆ่าไปแล้ว หรือว่าเราแรงเกินจนศัตรูตายก่อน ให้เราหยุดบินและปล่อยให้ cooldown หมดนะครับ จะทำให้ ulti เรา cooldown น้อยกว่าเดิม เทคนิคที่ 10 ซาต้าก็ช่วยเอา god ได้นะ จังหวะเอา god เป็นจังหวะที่สำคัญมากนะครับ หลายๆคนอาจจะกังวลว่าถ้าเราบินใส่ god แล้วเราจะไม่มี skill บินใส่ศัตรูที่จะเข้ามาแย่ง god เรา จริงๆแล้วมันก็พอทำได้ครับ หากเราบินใส่ god ด้วยท่าศูนย์ cooldown เนี่ยแล้วโป๊ะอีกนิดหน่อย จะทำให้เราบินได้อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ครับ นี่ครับ cooldown จะเหลือแค่10วินะฮะเราโป๊ะอีกนิดหน่อยนะครับ เหลือ8ครับ แล้วถ้าเราโป๊ะอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ เราก็จะมี ulti ไว้พร้อม fight อีกรอบหนึ่งครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาไม่นานเลย เทคนิคที่ 11 ซาต้าเป็นตัวที่ยืดหยุ่นมาก ตาไหนที่ฝั่งตรงข้าม damage น้อยๆ CC น้อยๆ เนี่ย เราสามารถที่จะเล่นสาย damage ล้วนไปเลยก็ได้ เพื่อสร้างความได้เปรียบให้เราได้ snowball แต่ถ้าตาไหนนะครับ damage สองข้ามเยอะบินยาก CC เยอะนะครับ เราก็ยังสามารถเล่นเป็นสายกึ่งแทงได้ เราก็เน้น item ที่ตายยากหน่อย แต่ก็ต้องมีลด cooldown เยอะๆอยู่ดีนะ และเทคนิคสุดท้ายเทคนิคที่ 12 ถึงผมจะชอบเล่นซาต้าขนาดไหน แต่ก็ต้องยอมรับว่าซาต้าไม่ใช่ฮีโร่ที่จะเล่นได้ทุกตา เพราะซาต้าเป็นตัวที่แก้ทางได้ง่ายมาก เจอของ roam ที่เป็นเกราะก็เหนื่อยแล้ว เจอคนออกกันเวท เจอตัว CC เยอะๆ เจอตัว wind walk หรือแม้แต่แค่เดินเข้าพุ่มตอนที่เราบินอยู่ ก็สามารถแก้ทางเราได้แล้ว จะเห็นได้ว่าซาต้าเนี่ยโดนแก้ทางได้ง่ายมาก เล่นซาต้าให้สนุกนะครับ